สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้เราจะไปกันที่เกมเยอรมันซูเปอร์คัพนะครับสตุ๊ตการ์ทจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้เตะกัน หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบาเยิร์นมิวนิกนี่เป็นแชมป์บุนเดสลีกาในซีซั่นที่แล้วนะครับมี แปดสิบสอง คะแนนนะครับส่วนสตุ๊ตการ์ทก็ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับจนต้องมาเจอกันในวันนี้นะครับสถิติการพบกันของทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้งครับบาเยิร์นชนะ เก้าสิบห้า สตุ๊ตการ์ทชนะ สามสิบแปด แล้วก็เสมอกัน ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับเกมปีที่แล้วนะครับซีซั่นก่อนเจอกันมาก็ สอง เกมนะครับบาเยิร์นเอาชนะได้ทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ สี่ต่อศูนย์ นะครับย้อนกลับไปอีกก็คือซีซั่นก่อนนะครับเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับสตุ๊ตการ์ทเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับบาเยิร์นนี่อุ่นเครื่องเอาชนะกราสฮอปเปอร์ไป สองต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนสตุ๊ตการ์ทนี่ก็แพ้โบโลญญา ศูนย์หนึ่ง เกมอุ่นเครื่องเหมือนกันนะครับแต่เล่นกันนู่นเลยนะครับวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับห้าเกมที่ผ่านมาครับบาเยิร์นนี่ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับชนะกราสฮอปเปอร์ สองหนึ่ง นะครับชนะสเปอร์ สี่ศูนย์ ครับชนะลียง สองหนึ่ง นะครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับนั่นเป็นเกม ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ศูนย์สอง นะครับแล้วก็เอาชนะฟลาเมงโกในเกมฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเหมือนกันนะครับ สี่ต่อสอง เรียกง่ายๆคืออุ่นเครื่องมา สาม เกมนะครับก่อนที่จะมาเล่นในเกมวันนี้นะครับส่วนสตุ๊ตการ์ทนะครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เหมือนกันนะครับแพ้โบโลญญาเกมล่าสุด ศูนย์หนึ่ง นะครับชนะตูลูส หกศูนย์ ครับชนะเซลตาวิโก้ สองหนึ่ง นะครับชนะเฟลแบชเจ็ดต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาชนะอาร์เมเนียบิเลเฟลในเกมเดเวโพคานะชิงชนะเลิศนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับบาเยิร์นจะไม่มีทั้งจามามูเชล่าครับฮิโรกิอิโตะนะครับอัลฟองโซเดวีสครับแล้วก็อเล็กซานดราพราฟโบรวิชครับทั้งหมดยังไม่พร้อมในวันนี้นะครับส่วนสตุ๊ตการ์ทครับก็นูเบลผู้รักษาประตูยังไม่หายเหมือนกันนะครับได้รับบาดเจ็บที่ข้อศอกนะครับระบบการเล่นครับบาเยิร์นจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับก็ผู้เล่นตัวหลักก็ยังมีแฮร์รี่เคนนะครับโจชัวคิมมิชแล้วก็ลุยดีอาร์สที่เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะครับลงสนามแน่นอนนะครับ ส่วนสตุ๊ตการ์ทครับจะมาระบบ สี่สามสาม นะครับแองเจโลสตีเลอร์ยังอยู่กับทีมนะครับอาตการคาราซอนะครับก็ยังอยู่นะครับและดาวรุ่งศูนย์หน้านะครับนิกวอเดอร์มาเด้นะครับ ก็ลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้นะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งบาเยิร์นนะครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากครับเสือใต้โหดในเกมรุกอย่างต่อเนื่องเลยครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับและเป็นเรื่องยากที่จะเห็นสตุ๊ตการ์ทหยุดพวกเขาได้ในเกมวันนี้ครับ บาเยิร์นมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในเวลาที่พบกับสตุ๊ตการ์ทนะครับและพวกเขาน่าจะมั่นใจว่าจะออกสตาร์ทฤดูกาล ด้วยการคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพเกมนี้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับ